กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้สรุปสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ในช่วงที่ผ่านมาว่าสถิติการก่อเหตุนั้นลดลง งานด้านการข่าวมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา มีทัศนคติและมีความเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่เพิ่มมากขึ้น แสดงให้เห็นว่าหน้าต่างแห่งสันติภาพได้ถูกเปิดออกมาแล้ว การปฏิบัติตามยุทธศาสตร์กอรมน ซึ่งได้น้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึงพัฒนา และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นยุทธศาสตร์หลัก สนับสนุนด้วย หก ยุทธศาสตร์รองได้แก่ การเสริมสร้างความเข้าใจ การพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ การป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแทรกซ้อน การดำเนินการด้านสิทธิมนุษยชน การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทำให้สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย
ช่วงแรกๆก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือนะคะเข้ามาเยียวยาแล้วก็ผู้ได้รับผลกระทบเองก็ เหมือนว่าไม่ยอมรับใครทั้งสิ้นนะคะทุกวันนี้ก็ รู้สึกว่าพอเราลืมความมีอคติแล้วก็ลืมความรู้สึกที่มันไม่ดีไปแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าชีวิตของเราสดใสขึ้นช่วงแรกๆก็รู้สึกไม่ดีนะคะแต่พอ เรามาทำความเข้าใจคล้ายๆกับว่าเป็นการเปิดโอกาสหันหน้ามาคุยกันไปคุยมามันก็กลายเป็นว่า มันเกิดมิตรภาพที่ดีอ่ะหลายท่านนะคะที่ที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยนะพี่ๆหลายคนชุดที่อยู่ ปัตตานีเองชุดติดต่ออะไรเนี่ยเสตุกอะไรทุกคนคือเราสามารถหันหน้าไปคุยกับเขาได้ ปัญหาร้อยแปดพันเก้าสามารถที่จะเคลียร์ได้ มันจบด้วยสันติ
ภารกิจต่อไปของกอรมน เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายแห่งสันติสุขคือ การดำเนินการตามกรอบยุทธศาสตร์ การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนใต้ โดยวางเป้าหมายหลักไว้ที่การทำให้พื้นที่ที่มีความปลอดภัย ประชาชนสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุข ในขณะเดียวกันก็ต้องทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รายการหน้าต่างสันติภาพขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน และเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ ขอพลังแห่งความรักและความสามัคคีนำสันติสุขมาสู่พวกเราทุกคน สวัสดีค่ะ